ผู้คนต่างพากันบอกว่าผมไม่เป็นตัวของตัวเอง ราวกับว่านั่นไม่ใช่ตัวผม แต่แท้จริงแล้ว คุณไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าผมเป็นคนเรียบร้อย และพูดจาไพเราะแบบนี้มาตั้งแต่กำเนิดครับ ทุกคนครับ เรากำลังจะนำทุกคนไปสู่อภิมหึมามหาความบันเทิง ในการเปิดการ์ด ฟีฟ่าออนไลน์สี่ กับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามา และผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นอีกวันที่ผมจะได้ตัวทะลุ ห้าแสนล้าน รอติดตามไปด้วยกันในเกมเองละเลงทรัพย์ครับ กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกมเองละเลงทรัพย์ และนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมเติมเงินเข้าไปในเกม ฟีฟ่าออนไลน์สี่ ทุกคนครับ กิจกรรมใหม่มาแล้ว ผมตั้งใจจะเล่นสักประมาณ หนึ่งล้าน เอฟ ซี เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะต้องใช้เงินกี่ล้าน เอฟ ซี ถึงจะได้ตัวดีๆมาครอบครอง แต่ผมบอกเลยนะครับว่าด้วยดวงของผมเนี่ย จากคลิปที่ผ่านมาทุกคนเห็นแล้วว่ามือผมมันทองแค่ไหน และนี่คือเกมเองระดับหัวใจไปลุยกันเลยครับ อย่าแปลกใจที่คุณจะได้เห็นเสียงผมเป็นแบบนี้ เพราะว่านี่คือเสียงปกติของผมนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ทุกคนจะคุ้นชินกับเสียงนี้ไปเอง และนี่คือกิจกรรมใหม่ Gem Collection แลกเปลี่ยนกันก่อนนะครับ หนึ่งล้าน เอฟ ซี คนถามว่ากูตอแหลไหมไม่เป็นไรครับ เราจะพูดเพราะกันนะครับ พอพูดเพราะแล้วเราได้ตัวดีๆ แบบนี้ก็พูดเพราะกันต่อไปนะครับ เอาล่ะครับ มาดูกันว่าเราจะเล่นในรูปแบบไหนบ้าง รับรางวัลผู้จัดการกันก่อนนะครับ ไม่มีการันตีบวกแปดเลยนะครับ นั่นเท่ากับว่ากิจกรรมนี้ลุ้นกันอย่างเดียวเลยครับ รอดูครับว่าเราจะได้มากน้อยขนาดไหน บวกแปดนั้นจะอยู่ในกิจกรรม Regen เดี๋ยวมาดูกันนะครับ การกด สองร้อย จะได้กี่อัญมณี และนี่คืออัญมณีที่เราได้รับครับ เรียกว่าได้รับทั้งหมดเลยแหละครับนะฮะ ได้แต่ของตึงๆทั้งนั้น มีแต่เพียงอันนี้เท่านั้นนะครับ ที่เราตามหาและยังไม่ได้มานะครับ รับรางวัลการแบบจุกๆกันไป ถ้าถามว่าเราสามารถไปกด หนึ่งร้อย ได้หรือไม่ ต้องตอบว่าสามารถกดได้ครับ และนี่คือเมื่อเรากด หนึ่งร้อย คุณก็จะเห็นว่ารางวัลนั้นก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรครับ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราเน้นในแง่ของความรวย เราก็กด สองร้อย ไปครับ อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดแยะให้มันมากความ และนี่คือการรับรางวัลแบบรัวๆ เอาซะผมงงกันเลยครับ ขาด หนึ่งเม็ดนะฮะ ผมจะกลับไปที่รูปแบบ Epic หนึ่งร้อย อีกสักครั้งหนึ่ง แล้วมันก็ไม่นำพามาซึ่งสีน้ำเงิน ซึ่งนั่นเป็นสีที่ผมต้องการที่สุด ขออนุญาตกลับไปที่ หนึ่งร้อย อีกสักครั้งหนึ่ง กรุณารับเพชรทั้งหมดก่อน น่าจะเป็นกิจกรรมปั๊มเงินนะครับทุกคนครับ ทุกท่านครับเราได้แล้วนะครับสำหรับของรางวัลที่เราควรจะได้ครับทุกท่านครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งร้อยครับไม่ค่อยเข้าท่าไม่ค่อยเข้าทีเท่าไหร่แต่ก็พอจะไปว่าไปว่าได้อยู่ครับทุกท่านครับตรงนี้เหลือสองร้อยผมจะกดแบบ Legend ครับแล้วนั่นแหละครับได้ครบทุกอนูนี่คือสิ่งที่ต้องการและผมคิดว่านี่เป็นการปิดฉากหนึ่งล้าน เอฟ ซี ของผมเรียบร้อยครับเรามาดูกันครับว่าหนึ่งล้าน เอฟ ซี นั้นจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างจริงๆมีอีกหนึ่งกิจกรรมคือ Golden Spin นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นกิจกรรมนั้นด้วยแต่ว่าณเวลานี้เดี๋ยวขอเล่นกิจกรรมนี้กันก่อนแล้วกันเอาละครับไปสู่การรับรางวัลหลังจากรับรางวัลเสร็จนะครับอาถรรพ์ของผมเนี่ยมันก็รุนแรงเหลือเกินครับเพราะว่าเสียงหายครับไม่มีเสียงครับตอนนี้เรารับเงินอยู่นะฮะสุดท้ายได้ประมาณ สองแสนล้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดการ์ดกันขออภัยจริงครับกับเรื่องของการเปิดการ์ดที่เสียงอาจจะไม่เรียวนะแต่ว่าตรงนี้แสนล้านต้องมาแล้วเป้าวะเราวิ่งมาวิ่งมาเป็นโปรตุเกสอะแบ็กซ้ายอย่างตึงเลยใครวะใครวะใช่ใครวะไอ้สัตว์ <laughs> นูโน่ซานโตสใครวะเออกูก็บ่นอยู่ว่าใครวะงงไปเลยไปอีกไม่ยอมแพ้เราเรียกว่าลุยเปิดบวกห้าให้หมดก่อนนะครับเป็นตัวนี้เลยมึงเป็นใครเอ่ยมึงเป็นใครเอ่ยไปอีกครับ back to back บวกห้าฮะเคลียร์บวกห้ากันไปก่อนเรียกว่าเคลียร์ล้างซวยกันไปก่อนแล้วก็จิ๋งจงลงมะเขือสุดๆจริงๆห้ามพูดคำหยาบแล้วผมพูดคำหยาบไปแล้วนะครับเมื่อกี้แล้วก็ใน voice เนี่ยก็พูดคำหยาบได้ไม่เป็นไรมาบวกแปดมีสี่ใบใบแรกเป็นบวกแปดหรือเปล่าโชว์ให้เด็กมันดูห้าแสนล้านก็ทำมาแล้วทำไมจะทำไม่ได้สเปน แอล ดับเบิลยู และคนนี้คือไงพี่มันของแท้ไอ้น้องอาเซนซิโอสองแสนล้านล้านนะครับน้องๆอาเซนซิโอสองแสนล้านนะครับน้องเข้าใจป่ะคือของแท้ก็ต้องเปิดได้อย่างเงี้ยแหละแต่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะว่าภูมิใจได้อยู่แป๊บเดียวนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากนั้นบันเทิงครับแบ็คขวาเซเนกัลมาบวกบวกแปดไหมบวกแปดไหมคือถ้าผมรู้มันจะเล่นดีขนาดนี้ผมจะไม่ขายนะซานะครับเล่นกับสเปอร์เล่นอย่างดีนะฮะแต่ขายไปแล้วนะครับไปดูต่อไฟมาอีกแล้วคือไฟรัวๆเลยนะการ์ดเนี่ยประตูฮอลแลนด์ครับอือหือเอามาเพื่อสามหมื่นล้านเอามาเพื่อคนหนึ่งก็เปิดเป็นแสนๆไปดูต่อครับอีกใบหนึ่ง จังรีจังไรมาก อุสมานเดมเบเล่ คือถ้าตัวนี้บวกแปดเนี่ยผมว่าได้เยอะเลยนะ อุสมานเดมเบเล่เนี่ย เออ เอาจริงสองแสนล้านมันก็ไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> ดูดิ หลังจากนั้นคือเปิดได้ยับยับเลยครับ ยับยับ ผมบอกเลยว่ายับยับครับ ดูครับ อืม แล้วนั่นแหละครับ กูงงเลย ไปอีก ยับยับครับ ยับยับครับ แคสเปอร์ชูไมเคิล ยับยับครับ หนักทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันครับ ไป บวกแปดตรงนี้มีลุ้น ยี่สิบสาม นะครับ แล้วมันคือ ไม่มีแม้แต่ไฟ ไอ้สัตว์ เท็ดดี้เชอริงแฮม บวกแปดก็ยังดีมาบวกห้าไหมกูทำไม ไปอีกครับ ไปอีกครับ อือหือ เต็มข้อโบเล่ เบโลโบเล่ ว่าชักแปลกๆละ ยังเหลืออีกนะครับ เอาอีกสักหน่อยนึง ยังฮึดสู้อยู่ ยังฮึดสู้อยู่ ไปอีกสักนิดนึงวะ ระดับหัวใจวะ แล้วก็ออกมาเป็น หนักแล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องพูดเพราะกันแล้ว ไอ้สัตว์ ไปดูครับ อีกสองใบ ได้เวลาของจริง รอดู ไฟมา ไฟมาแบบนี้ โอ้ย ฮอลแลนด์มามาแบ็คขวานี่กูจบเลย โอ้ย ตัวนี้เคยเป็นอดีตเด็กลิเวอร์พูลนะครับ คายเชนาฮูฟานะครับ ย้ายไปอยู่วูฟแล้วก็เงียบไปเลย ไปอีก อือหือ จอดนิ่งสนิท ไอ้สัตว์ <sighs> ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย คุณดูปากเอาแล้วกัน คำหยาบแบบ หยาบสัสๆ อืม บอกว่าเช็ดรถคุณแม่ให้ด้วย นี่ อันนี้ผมมีคำหยาบ ตามนี้ครับ